ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Room Service News นะคะ So Insight วันนี้มีเรื่องราวอะไรให้ได้อัปเดตกันบ้างคะ
ค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการหมดสัญญาของ 2AM นะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสมาชิกหลายๆคนเลยตัดสินใจที่จะไม่ต่อแล้วก็มีการที่จะผันตัวเป็นนักแสดงด้วยจะมีใครกันบ้างนั้นติดตามได้ที่ข่าวนี้ค่ะ JYP Entertainment ต้นสังกัดของหนุ่มๆวง 2AM ได้เปิดเผยว่าสัญญาที่ได้เซ็นไว้กับสมาชิกวงหลายคนได้หมดลงแล้วค่ะแล้วก็ยังไม่มีการต่อสัญญาแต่อย่างใดซึ่งก็ทำให้ซึงลองนะคะจีนุนตัดสินใจที่จะหาต้นสังกัดใหม่ส่วนโจควอนได้เซ็นสัญญาเพื่อทำงานเพลงกับทาง JYP ต่อไปค่ะชางมินก็จะเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของ 2AM เท่านั้นที่ยังเหลือสัญญากับทาง JYP อีกประมาณ 6 เดือนค่ะ ตัวแทนของทาง JYP Entertainment ได้เผยกับทางสำนักข่าว Newsen นะคะว่าซึงลองนะคะได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดของ Cedas HQ นะคะในขณะที่จีนุนนั้นกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด Mystic Entertainment ค่ะ ซึ่งทาง JYP ก็เคารพในการตัดสินใจของ2สมาชิกนะคะที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆกับทางต้นสังกัดใหม่โดยทาง JYP ก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวงเดียวกันแล้วแต่ว่า Pop Idol หนุ่มทั้ง 4 คนก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนเดิมค่ะ ส่วน 2AM จะยังคงมีอยู่ต่อไปหรือเปล่านั้นทาง JYP บอกว่าตอนนี้นะคะทางวงก็ยังไม่ได้ยุบค่ะแต่ว่าสมาชิกแต่ละคนต่างก็มีกิจกรรมในวงการของตัวเองก็เลยจำเป็นต้องยุติบทบาทของวง 2AM ไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะแต่ถ้าหากว่าวันข้างหน้าสมาชิกแต่ละคนอยากจะกลับมาทำงานเพลงร่วมกันอีกครั้งวง 2AM ก็จะมีผลงานและกิจกรรมอีกครั้งแน่นอนค่ะ ค่ะเท่าที่ติดตามรายละเอียดจากหลายๆสื่อดูก็เห็นว่าจบกันด้วยดีนะคะแล้วก็ทางต้นสังกัดเองก็สนับสนุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งถ้ามีโปรเจกต์พิเศษก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ